รู้ว่าต้องเจอ เจ เค นี่คือแน่นอนผมว่ายังไงเขาก็ต้องแบนกูเคิร์ดอยู่แล้วนะครับผมเนาะแต่ว่ามันอาจจะแบนถาวรไม่ได้นะครับมันจะต้องมีเวลาจำกัดของมันก็คือ
ไว้วางใจไม่ได้ครับวางใจไม่ได้ เค โอดีแข็งมาก อย่าประมาทขอให้น้องๆเราอย่าประมาทพิมพ์
แบนภายในหนึ่งนาทีนะครับผมถ้าเกิดว่าปิดเจ
เจ เคหน่อยฮะ
เคได้ลงนะครับแน่นอนเขาจะได้กลับ
พิมพ์เจเค หน่อยฮะ อย่าให้น้องๆเราประมาทอย่าเห็นว่าเขาแค่นี้ปุ๊บเราเก็บเขาง่ายแล้วมันจะพลาดนะพิมพ์ เจ เค หน่อย ขอเตือนสติก่อนน้องอย่าประมาทนะน้องๆทุกคนอย่าประมาทพี่เปิดไมค์อยู่น้องอย่าอย่าประมาทเด็ดขาด
รัวๆเลยครับสักครู่
อ่าโอเคครับผมผมนึกว่าไม่ได้ลงแล้วผมพูดแต่สุพัฒน์นะเมื่อกี้ครับอ๋อเห็นแล้วครับน้องสุพัฒน์ครับยังเด็กอยู่แต่ว่าเก่งมากๆนะสุพัฒน์นี่นับถือเลยครับในความเก่งของน้องนะคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะ
อืม โอ้ ครับ
แล้วไม้ได้เล่นแต่
อืม
อ่านะครับ
แรกเลยว่ะ
แต่ยังไงครับ
ผมอ้าว
เฮ้ยไม้ได้เล่นแต่แรกเลยว่ะ
ยังเวทยังถือไม้อยู่คุณผู้ชมฮะตรงนี้ฟีดจะได้ลงไหมครับสำหรับเวทครับหรือจะโดนทางภูเคิร์ดครับหรือว่าคำสาปของไม้ภูนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ยจะวัดไม้
อืม
โอ้โห
เลยว่ะจะวัดไม้
โดนไม่โดนให้
บอกว่าพี่คิง
กันเลยว่ะ
ดูหน้ามือฮะ
นี่เขา
ไอ้เหี้ยจะวัดไม้แต่แรกเลยเหรอ
คิดมานี่มีที่มาและที่ไปจริงนะเปล่านะเออเอายังไงครับตรงนี้ครับเหมือนจะโดนอะดรีนาลีน
อืม เอายังไม่กดนะ
เฮ้ยเพื่อนเราตายก่อนเลยไอ้เหี้ย
ครับตรงนี้แล้วกดโซลิเปอร์มาลด damage ครับทีนี้แล้วก็เวทตีได้บอกเลยว่าเลือดเด้งรัวๆคุณผู้ชมฮะแล้วตีออกไหมเวทตรงนี้ต้องมีคิวนะคุณผู้ชมฮะ
เล่นไม้แล้วเล่นไม้กันแล้วเล่นไม้กันแล้ว เล่นไม้กันแล้วไอ้เวทโดนสนับจับไอ้เวทโดนสนับจับไอ้เวทโดนสนับจับหนักจัด
เราโซลิเปอร์แล้วตอนนี้ทางเวทโดนทางบรายไปคุณผู้ชมฮะหรือว่าทาง
หนักจัดจริงไอ้เวทโดนสนับจับหนักหนักจริงหนักจริงสนับมันจับเลย
หมอกทึบคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า
ต้องมาตัดต้องมาตัดไอ้เวทยังโดนอยู่สวยเวท
ทางบรายนี่โอ้โหแล้วเวทไหลเลยครับว่าวตรงนี้ฮะแต่ใกล้ๆยังเห็นอยู่ครับแล้วนี่ไงบิ๊กโจ๊กครับผมเล่นกับ
สนับตายสนับตายตายเองเออไอ้เวท เอา สิบสี่สิบหกสิบหกสิบห้าสิบห้าสิบห้า
ทางเวทแล้วเวทดักรูทตรงนี้ครับไล่ซ้ำอยู่แล้วเวทพยายามจะไล่ตีตรงนี้โอ้โหแล้วโดน
สิบห้าสิบห้า เวทเวทพยายามจะตี
trade ไปครับคุณผู้ชมมาเวทกับทางบูลลี่ฮะ
เวทโอ้โหเวทโดนสองตีไอ้เหี้ย
แล้วสี่ต่อสี่ตอนนี้เจเคเหมือนจะเสียเปรียบเล็กน้อยครับทางฝั่งของผู้เล่นครับผู้ชมและ
ไอ้เวทตายเฮ้ยเอาไอ้เวทก่อนเอาไอ้เวทก่อน
kill feed จะเป็นฝั่งของ เค โอ ดี ขึ้นนำมามากกว่าหนึ่งฮะตัวผู้เล่นตามอยู่ประมาณสาม
ครับผม
สวยสวยบล็อกบล็อกก่อนบล็อกก่อนสวยสิบสองสิบห้าเฮ้ย
ถึงสี่ผู้ชมฮะและอาเธอร์เกียร์อยู่ตรงนี้แล้วโหแล้วกดซ้ำต่อมานี่ดิวซ่ามากซัดหายไปเลยผู้ชม
เฮ้ย
ครับ
โอ้โห
อ่ะมาดูในช่วงของการหนึ่งหนึ่งครับผมในช่วงของซ้ายมือครับเอาเราตัดภาพ
อย่า อย่า
ครับ
ออกมาตรงกลางไฟสุพัฒน์เล่นไม้เหวี่ยงมาเจอคินเรนครับผมต่อยซูนไปไม้ไม่ให้เล่นไม้ไม่ให้เล่นย้ายได้เล่นเดวิลครับหาจังหวะมาบูทยาวแบบนี้เสร็จเลยโอ้โหแต่ยังก่อนครับ
อย่านะ อย่า ยี่สิบเลยเหรอ มียี่สิบคนสิบแปดคนเลยเหรอ อย่า
เดวิลได้ไหม
อืม
กลับมานะ
เหวี่ยงมาไม้กับเวทกับเดวิลตอนนี้อยู่ข้างกายกันคือถ้าอยู่ข้างกันบ่อยๆนี่โอ้โหเขาเป็น
กลับมา อย่าประมาท อย่าประมาท
combo อีก combo คอมจอยหนึ่งเลยนะ
สิบห้าสิบห้าสิบหกไอเวท
นะครับ
ถูกต้องครับคุณผู้ชมฮะและยังไงครับตรงนี้ไดนอสครับแต่ว่าเจเคเหมือนจะ
ตื่นยังไอเวทตื่นยังปาร์คเอาหน่อย ปาร์คหน่อยสิบห้าสิบห้าสิบห้าเก้า
นอนอยู่เยอะสมควรนะคุณผู้ชมฮะประมาณเจ็ดศพครับที่ตามห่างอยู่ตรงนี้ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่สิบ ได้อยู่ได้อยู่
ต้องไล่ชุบเพื่อนขึ้นมาให้ได้แล้วจากัวครับวิ่งมาหารีบชุบเพื่อนครับดิวซ่ามากพยายามจะ
ไล่ไล่ชุบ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  เวทเวทนอนอยู่เวทนอนตรงกลางอย่าให้
ไล่ปิดตัวซุมหรือเปล่าต้องมีการลั่นนะสุพัฒน์ฮะลั่นให้ลุงหน่อยฮะตรงนี้ฮะโอ้โห
อืมรับให้ลุง
สุพัฒน์สุพัฒน์เอาหน่อยน้องชายสุพัฒน์
โอ้แล้วสุพัฒน์บอกตีมานี่หายหนึ่งครับแล้วตีต่อโอ้ยสุพัฒน์
เออเออเออไอ้เหี้ย
ตรง และเจเคสุพัฒน์ครับตรงนี้แล้วไป
มาดิ สุพัฒน์เก็บไปสามไอ้สัตว์
โอ้โห
แหวกตรงกลางต่อสุพัฒน์บอกคิวผมฟีดเรื่อยๆไหล
เอาไป
มาดิ
เรื่อยๆคุณผู้ชมฮะแล้วยังไงแล้วตรงนี้ยี่สิบสี่ต่อสามสิบสองแต่ตัวผู้เล่น
ขอเวทตื่นอ่ะขอให้เวทตื่น
เจ เค มันเหลือน้อยเหลือเกินสุพัฒน์ลั่นอย่างนี้แต่ไม่มีคนชุบก็ไม่ไหว
โอ้โหสุพัฒน์โดน
เท่านั้นนะ
นะคุณผู้ชมฮะถูกต้องฮะ
อย่า
อืม
ดูสุพัฒน์ดิครับดูตีมันตายครับ
อย่า สุพัฒน์
โอ้เนี่ย
ดูฮะ
สุพัฒน์เอาไอ้พี่หน่อยสุพัฒน์สุพัฒน์เอาไอ้พี่หน่อยสุพัฒน์เอาไอ้พี่หน่อย
สุพัฒน์ได้คิว
ได้ไหมสุพัฒน์ตรงนี้
ไม้ ไม้เลยสุพัฒน์ไม้นี่ก็เป็นมือดีของเคโอดีเลยนะครับผมพี่โก
สุพัฒน์ สุพัฒน์เอาให้หน่อย
ถูกต้องครับโหแล้วไม้มาปิดทางชิโรยาชาครับผู้ชมฮะโหตอนนี้เหลือทางเป็นทางฝั่ง
อย่าให้ชุบพัด อย่าเขาชุบกัน
เจ เค ไม่มากแล้วคุณผู้ชมแล้วสุพัฒน์เรียบร้อยตัวพิบัติแผลไม่ไหวครับโดนไดนอตครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะไดนอตนี่ก็เป็นมือดีของทางฝั่ง
อืมอืม
เค โอ ดี เหมือนกันคุณผู้ชมฮะตรงนี้
ครับ โอ้อ้าวยังไง คือถ้าตอนนี้ เค โอ ดี เนี่ยสามารถเก็บ win นี้ไปได้ แล้ว win หน้าเขาเก็บไปได้ เท่ากับเป็นหนึ่งหนึ่งนะ ต้องแบ่งคนละหนึ่งแต้มนะครับวันนี้นะ
ถูกต้องครับแต่ถ้า
อืม
แต่ถ้ารอบนี้ เค โอ ดี ชนะและรอบหน้า เจ เค ฝ่ายชนะหรือว่าในครึ่งที่สองนะครับหรือว่าการสลับฝั่งนี่บอกเลยว่า
ครับ
ก็จะเป็นแมปของทางเอ่อถ้าบอกเป็นสกอร์รวมมันจะเป็นฝั่งของทาง เจ เค ที่มากกว่าแค่สามแต้มไปอยู่ดีครับถูกต้องครับคุณผู้ชมฮะ
ชนะไป อ่า ตอนนี้
เออ
มีหวังอย่างเดียวที่จะทำให้ เจ เค ได้เพียงแต้มเดียวนะสำหรับ เค โอ ดี ก็คือต้องทำเสมอให้ได้ในแมตช์นี้นั่นเอง
เฮ้ยอะไรของดาบอ่ะมึงรีบแจกอะไรอ่ะมันยัง
ถูก
นะครับ
ไม่สูตรมันยังไม่นี่เลย
ต้องครับ คือ เจเคต้องต้องต้องชนะแมตช์นี้ต้องชนะเกมนี้เท่านั้นถึงจะเอาสามแต้มแต่ถ้า
ว่าง่ายๆต้องชนะอ่ะ
เจ เค แพ้ในแมตช์นี้เท่ากับว่าเสมอเสมอคนละแมตช์
คนละแต้ม
มันยังไม่จบเลยดาบ
ก็แบ่งแต้มกันไปครับผู้ชมครับโอ้โหต้องบอกว่านี่แค่วันแรกว้าวยังเดือดขนาดนี้
อืมโอ้โหผมไม่อยากดูคู่คู่หนึ่งครับพี่โกครับเห็นคนผู้ชมนี่บอกกันมาแบบเยอะมากว่าอยากดูช่วย request หน่อยแซมบ้ากับมังกี้คิงครับผม
ครับ คู่ไหนฮะ ว้าวแซมบ้าผมต้องบอกว่าผม
โอ้โห
เอฟ ซี แซมบ้านะครับผู้ชมฮะ
อ่า
อ่า เอฟซีเหมือนกันครับ
โอ้นี่เขาเก่งนะคนนำทัพเขาก็เก่งด้วยคนนั้น
เก่งฮะ ที่จริงผมผมต้องบอกว่าน้องๆเขาเก่งครับแต่แต่ถ้าให้พูดถึงกัปตันแล้วก็ต้องต้องบังบอลอยู่แล้วครับแซมบ้าครับเนาะอืม
ยังไง อ่า และแน่นอนมังกี้คิงครับเฮียช็อปเปอร์เจ็ดแสนครับผมโอ้โหชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะผมว่าเขาต้องเจอสักวันหนึ่งนะครับผมผมจำไม่ได้ว่าตารางนี่มีเขาหรือเปล่านะครับผมที่ได้มาพบปะเจอกันในวันไหนนี่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่อยากให้มีนะครับอืมบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะสนุกเลยครับผู้ชมในฝั่งซัมเมอร์ชอบเลยครับโอ้ลักกี้นี่เขาก็เชียร์นะเชียร์ไปทางด้านของอ่า
ใช่ฮะ ครับ
mkk นะครับผมเมื่อวานพี่บ๊อบบี้เข้ามานะ Toxic Official นะครับผม Toxic Official นะเขาบอกเลยโอ้โหช็อปเปอร์เจ็ดแสนบอสช็อปเปอร์มาแน่ซัมบ้าเอาไม่อยู่แน่นอนอะไรอย่างนี้เลยครับพี่โกอืมน่าจะเดือดเลยเลยครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ยังสู้อยู่ครับยังสู้อยู่คือน้องๆห้ามประมาทเว้ยน้องๆไม่ชอบประมาทอย่าประมาทคือเราเอาให้ได้คือถ้าเขาเปิดไม้มาเราก็ต้องชัวร์เหมือนกันเราต้องชัวร์เหมือนกันเขาไม่เขาไม่แบนไม้แล้วเราต้องชัวร์ก่อนครับตอนนี้พี่ไม่อยากสนใจเรื่องเรื่องแต้มนะพี่สนใจน้องๆอยู่ตอนนี้คืออยากให้มีสติก่อนกันก่อนนะยังกลับมาได้คือถ้ายังเสมอในแมตช์นี้ยังไปต่อได้ต่อฮะมันมีแก้ปะใช่ปะมันมีแก้มันมีแก้ต่อนี่คือเขาได้หนึ่งแมตช์แล้วใช่ปะแต่ถ้าเราได้แมตช์หนึ่งเนี่ยมันยังเสมอได้ปะเราชนะเลยถ้าชนะอ๋อถ้าเราชนะเลยได้ชนะเลยเหรอโอเคโอเคโอเคอ๋อเราจะนำไปสองหนึ่งพอดีโอเคโอเคเอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋
วันรุ่ง
โอ้โหคิดถึงพี่ตีนะครับผมไม่รู้แกได้ยินหรือเปล่านะครับก็
อโอเค อ๋อ
อืม
คิดถึง
ได้ยินไหม
ก็
นะครับผมคิดถึง
ฝาก
ครับผม
นะครับ
ความคิดถึงไปหาพี่ตีด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ถูกต้องครับวันนี้ใส่สูตรมาเชียร์เจเค
วันนี้นี่ใส่สูตรผูกไทย
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ love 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 น้องสองคน
โอ้โหต้องบอกว่าแกมานี่งานนี้นี่ต้องให้แกจริงๆนะงาน analysis งาน
โอ้วันนี้เข้ามาเป็นโค้ชเลยเนี่ย เออ
analysis อย่างเงี้ยครับเนาะเออ analysis มาเดี๋ยวโห
ครับผมครับผม ขอบคุณครับครับ
อืม
จริงน่าชวนแกมาพากย์ด้วยหรือเปล่าเนาะที่จริงน่า
รัก
นั่น
จะแบบ
รักนะ
นะครับ
มีมีการวิเคราะห์กันนะโห
รักนะ
แม่
คิดถึงครับคิดถึงแม่
พี่โกพี่โก
คิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกัน
เวลาครับ
ประเด็นรู้ไหมอะไร
ครับทำไมครับไม่ใช่
อย่างอย่างเราภาคตอนเนี้ย เราใส่เสื้อบอลใส่เสื้อแบบชิวๆนะ
ครับ
โอ้โห
เราภาคกัน
โอ้พี่ถอดเสื้อว่าวพี่ถอดเสื้อน้อง
เออ ผมใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวกับเสื้อหนึ่งตัว
เออ ถูกต้องครับ
แล้วดู แล้วดูพี่ตีครับ
โอ้โหใส่สูทเอาง่ายครับ
โอ้ โห
เอาง่ายขอขอขออย่างนะพี่กูอายพี่พี่น้องว่าวกูอายเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ
เออ
เล่นกูอายเลยแบบนี้ครับ
ครับครับ
โอ้โหพิธีกรรับเชิญนี่บอกเลยว่า
นิดนึงนิดนึง นิดนึงนิดนึง
เอาไปเราไม่กล้าพากเลย
ต้องบอกว่าเป็น guest เป็น guest รับเชิญนะครับผมโอ้โหดูเขายืนมาใส่สูทดูดี โอ้โห
เอา
มีสง่าครับพูดอย่างนี้ดีกว่าครับโอ้โห
เอาครับเอาครับเอาครับ
โอ้ ออร่านี่มาเต็มเลยครับ
ต้องบอกว่าเราพูดอย่างนี้นะน้องว่าวเลยนะก็ไม่ได้พูดคำนี้แล้วบอกว่าในช่องหลังนะครับ
อ่า
แปดพันเจ็ดร้อย กว่าคนนะครับสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมแล้วก็สวัสดี
อ่า สวัสดีครับ
นะครับ
สตรีมเมอร์ที่กำลัง recap อยู่ทุกคนทุกท่านนะครับไม่ว่าเป็นมิตินะครับผมหรือ
ครับผม
อืม
ว่าจะเป็นในช่องต่างๆนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ครับ สวัสดีครับผมดีนะครับ
โอ้โหวันนี้นี่พี่ตีประหลอดแตกนะผู้ชมนี่มากกว่าหนึ่งหมื่นคนแล้วนะวันนี้
โอ้ใช่เหรอไม่ได้ดูเลยครับไม่ได้ดูไม่รู้เลย
ตีประหลอดแตกชื่อใหม่นะครับโอ้ จะหมื่นสองแล้วครับว่าวฮะตรงนี้ฮะโอ้โห
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยไม่รู้เลยครับ
ลั่นลั่น
ลั่นให้ครับลั่นพุ่งผักบุ้งเลยครับว่าว
ไม่ได้เปิด ผมไฟแดงอะ
ลั่นเลยอ้าว
โอ้โห
โอเคครับ
มา
มาครับ
แมปที่ได้
ฮะ
มาครับ
มาครับกลับเข้ามาในเกมครับผมเป็นโรงงานน้ำมันครับผมคุณผู้ชมครับ
กลับมากลับมา กลับมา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 เจ
แล้ว
เค
ครับ
ก็ item ที่แบนไปเนี่ยจะเป็นในด้านของ
แชทฝัดเจ เคเฮีย
Degenesis ครับผมที่ทำให้เพิ่มเลือดเนี่ย
เร็ว
ไม่สามารถเพิ่มได้แล้วในตอนนี้นะเป็นเวลา สี่สิบห้า วินาที แล้วก็ Miracle Device ครับผมกับกันโหมดครับแล้วก็อะดรีนาลีนวิ่งไวนั่นเองนะครับผมส่วน
ถูกต้องครับ ต้องครับว่าว
debuff ครับเป็นทางด้านของ Eye Break และ Pull Curse ครับผมไม่สามารถใช้แม่พูได้ หกสิบ วิแล้วก็ไม่สามารถเห็นหลอดเลือดได้หกสิบวิเหมือนกันครับพี่โกครับ
เชียร์เค โอดีพิมพ์ เค โอดีครับ
ถูกต้องครับต้องบอกทุกอย่างมันสำคัญหมดนะครับและมาดูนะครับ
เชียร์เจเค พิมพ์เจเค
อืม
ในเกมสุดท้ายนะครับไม่ต้องบอกนี่มันเมื่อกี้มันเปลี่ยนเขาเปลี่ยน map มาเหรอใช่ไหม
อืม
แมตช์เมื่อกี้นับหรือเปล่าฮะเออผมก็ไม่แน่ใจหลังบ้านไม่ได้บอกกระซิบอะไรบอกเลยผมไม่รู้ว่าเริ่มใหม่หรือเปล่าครับหรือไงอันนี้ฮะ
ใช่ไหม เออจริงๆต้องต้องแบบเดิม จริงๆน่าจะต้องแบบเดิมนะผมว่านะ เพราะว่าเราเล่นเล่นกันแบบเมื่อกี้
อืมใช่ครับน่าจะเป็นแมตช์เดิมนะ ใช่ครับใช่เดี๋ยวยังไงไม่แน่ใจเดี๋ยวรอเดี๋ยวหลังบ้าน
นะครับ เดี๋ยวรอรอหลังบ้าน
รอหลังบ้านติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทีนะครับคุณผู้ชมนะไงครับคู่หนึ่งครับตรงนี้ครับก็
เกิดอะไรขึ้นอีกอะ
ครับ
รอรับชมก่อนนะครับตรงนี้
แคทอ๋อแคท
ดูไปก่อนแล้วกันพูดอย่างนี้เนาะอืม
อ่าดูไลน์อัพไปก่อนโอ้โหแฟนคลับ
ไอ้เหี้ยแคทอีกแล้ว
เจ เค นี่แน่นจริงๆครับ
แคทอีกแล้ว
แน่นครับแน่นมากครับตรงนี้ฮะ
ครับ
โอ้
แคททุกคนครับแคทครับ
อ้าวแฟนคลับทางด้านของ
อ่ะ
เค โอ ดี ก็อย่าไปยอมครับ
เนี่ย เออเค
อ้าวเคโอดีเอา
โอ ดี เอาใครรักเค โอ ดี พิมพ์ เค โอ ดี ครับใครรัก เจ เค พิมพ์ เจ เค ครับอย่าไปยอมครับผู้ชมฮะ
ครับผม
มาครับมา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 น้องมาครับมาเป็นพันยาของพี่
มาเป็นพัญญาของพี่ได้ไหม
เอ๊ะอัพ
พี่
เฮ้
อัพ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 
จะไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหลขึ้นบางกอก
เฮ้ เฮ
เห็นพี่เป็นคนบ้าน้นอกจะได้ละกอกแล้วไปประจำเด้อไปมาไปมาละน้องเฮ้ยพี่ไม่ห้ามเลยเหรอพี่
เฮ้ เฮ้ เอาพี่ก็กำลังมันด้วยไงไปมาไปมาละน้องเฮ้ยอย่างเงี้ยเออ
มาพี่ไม่ได้มาร้องพี่พาไปเที่ยวลักน้องคนเดียวพี่มาคิดเดียวใส่เดียวไปเดียวมาเฮ้ยพี่ว่าผมว่าเราอาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะอาจ
ช่วงนี้
อาจจะ
อ่า
อืมถ้า
ยังนะ
ช่วงนี้กระแสไงอาจจะยัง
ถ้าบอกว่า อาจอาจจะยังนะต้องบอกอย่างนี้นะอืมต้องมีนะด้วยครับน้องว่าวนะต้องบอกว่า
อืม ครับ
ไม่แน่ว่าถ้านักพากย์อาจจะไม่ใช่ครับ แต่ว่า
อ่า
ต้องบอกว่านักร้องอาจจะไม่ใช่แต่นักพากย์อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ ถูกต้องครับผม
<laughs> กำลังมาครับตรงนี้ครับอืม
อืม ใช่ครับ ก็คือบางคนนะในทวิตใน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 บ้านบ้านดำเขาก็ถามกัน
ครับ
อาจจะยังนะนี่มันคืออะไร
อืมจะยังนะคืออะไรถูกต้องครับ
นะครับผม อืม แล้วก็ไปนั่งดู
เออ
ผมก็ไปนั่งดูเข้ามาเขาก็เป็นแฟนกันใช่ไหมทีนี้แฟนเขาก็ถามว่า
ครับ
เอ้ย เธอเขาสวยไหมนะไอ้คนนั้นก็อาจจะยังนะ
อ
อืม เสร็จปุ๊บรู้ไหมฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
ืม เกิดอะไรขึ้นครับน้องชาย
แป๊บนึงครับพี่ลืมเอา item ให้ให้คนดูครับนี่ครับเอาอันนี้ไปครับ
ไอ้คนที่พูดอาจจะยังนะปากแตกครับผม
ฮะ
อืมโดนตบปากครับ
แป๊บนึงครับ
ปากแตกเลยฮะ อาจจะยังนะไม่สวยเหรอ
โอ้โหปากแตกเลยเหรอ
พี่ทำของชิ้นนี้มาให้ครับนี่ครับ หัวใจ อาจจะยังนะ ขอโทษครับขอโทษครับไม่น่าเล่นเลยไม่ก็มันจะไม่เริ่มไงก็แบบหาอะไรนี่ไง
ที่เบรกกันไว้
อืมต้องแบบอย่างดีที่เบรกกันไว้แต่มันต้องมันต้องลงจริงๆมุกเมื่อกี้คือมันเตรียมมาแล้วไงเนาะมันเตรียมมาหลายซีซั่นแล้วคือถ้าแบบ
อ่า พี่ มันหลายซีซั่นแล้วใช่
ถ้าพูดถ้าพูดถึงเรื่อง airtime ของพวกเรานี่คือถ้าจะให้เราสุดเราสุดได้อยู่แล้วว่าวถูกไหม
ถูกต้องครับผม
อืม
อืม แต่ว่าเดี๋ยวผมว่าเพลงใหม่มันต้องมีว่ะ
แม่ถ้าให้เอาให้งานงานฝอยน้ำลายแตกอ่ะอาจจะยังนะ
อ่า <laughs>
<laughs> อาจจะยังนะไว้ก่อนเออ
อาจจะยังนะ